ผู้ที่ทุกข์ยากลำบากมีโอกาสให้ผู้ไหย่ไจบุญเพิ่นมาช่วยเหลืออุปถัมภ์เนาะพี่น้องบ่าวสมอยากเป็นสะพานบุญแท้ๆเนาะภูมิใจหลายที่ได้เป็นที่ถ้าได้เป็นสะพานบุญเนาะพี่น้อง กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนทุกคนเนาะบ่ว่าอยู่ในประเทศลาว อยู่ในประเทศไทยและอยู่ต่างประเทศ มื้อนี้ข้าพเจ้าบ่าวสม จะมาขอเปิดความในใจพี่น้อง เปิดความในใจที่อยากเฮ็ดที่อยากทำอยู่ในตอนนี้ นั่นก็คือ อยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลือคนทุกข์ยากลำบากพี่น้องเอ้ยนั่นก็คือ อยากเป็นสะพานบุญ เนาะพี่น้องอยากเป็นสะพานบุญให้แก่ผู้ไหย่ไจบุญเพิ่นที่คอยที่รอท่าช่วยเหลือคนทุกอยาก เนาะอยู่ในประเทศลาวเฮานี่แหละพี่น้องเนาะ ข้าพเจ้าก็ได้เบิ่งมาหลายช่องหลายคลิปเนาะพี่น้องก็คือ เอ่อช่องดำบ่าวลาวบ่ช่องเอ่อบ่าวใจบ่เนาะ ช่องบ่าวไตดำบ่หรือว่าช่องบ่าวลี่เนาะพี่น้องแต่ว่าขออภัยที่เว้าถึงช่องมาตรฐานเนาะ ข้าพเจ้ารู้สึกภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งภูมิใจที่สุด ในการเห็นผู้ไหย่ไจบุญ ที่ส่งเงินหรือว่าส่งสิ่งของต่างๆเนาะ ข้าวปลาอาหารแห้งที่ส่งให้ผู้ทุกอยากลำบากขาดแคลนอาหารการกิน ข้าพเจ้าเบิ่งแล้วซาบซึ้งใจพี่น้องเบิ่งแต่ละคลิปนี่รู้สึกว่าน้ำตาซึมเนาะพี่น้อง แล้วบ่าวสมก็มาคิดว่า ตนเองมักด้านนี้ตนเองมักแบบนี้ และตนเองจะตัดสินใจไปด้านนี้พี่น้อง บ่าวสมจะขอเป็นสะพานบุญ บ่าวสมคิดว่าเนาะ คิด เชื่อแน่ว่า ประเทศลาวเฮายังมีคนทุกข์ยากลำบากที่ขาดแคลนนี่หลายพี่น้อง และบ่าวสมก็ยังเชื่อแน่ว่า ผู้ไหย่ไจบุญผู้ไหย่ใจดีที่ยังรอท่าช่วยเหลือคนทุกอยากนี่ก็ยังมีหลายเนาะพี่น้อง ดังนั้นบ่าวสมจะขอเป็นสะพานบุญตามหาคนทุกอยากช่วยเหลือคนทุกอยากพี่น้อง เนาะ ถึงว่าบ่าวสมจะช่วยเหลือด้วยตนเองบ่ได้บ่าวสมจะขอเป็นสะพานบุญ เนาะให้แก่ผู้ไหย่ไจบุญเพิ่น เนาะให้มีโอกาสให้มีเส้นทางช่วยเหลือคนทุกอยาก เนาะพี่น้องยังมีหลายบ่อนยังมีหลายบ้านหลายเมือง ประเทศลาวเรายังมีหลายคนทุกอยาก ลำบากเนาะพี่น้องแต่ข้าพเจ้าก็บ่หมายถึงว่าสิเว้าให้ประเทศนั้นๆนี่เนาะพี่น้องก็มันมียังมีเนาะ เพราะว่าคน บ่มีโอกาสซั่นเยอะเนาะพี่น้องถือว่าบ่มีโอกาส เอ่อ คนเราเกิดมานี่ต้นทุนมันต่างกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ต้นทุนมันต่างกัน เอ่อดังนั้นข้าพเจ้าก็อยากเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยเหลืออุปถัมภ์ เอ่อเป็นสะพานบุญให้แก่ผู้ที่ทุกข์ยากลำบากหั้นแหละพี่น้อง บ่าวสมจะขอเดินตามทางที่ตนเองต้องการเนาะ เดินตามใจที่ตนเองมักเนาะพี่น้อง ดังนั้นข้าพเจ้าบ่าวสมขอฝากเนาะ ขอฝากเนื้อขอฝากตัว เอ่อ ขอฝากช่องบ่าวสมคนติดดินแด่เนาะพี่น้อง เนาะ บ่ว่าพี่น้องจะอยู่ในประเทศลาวหรือว่าอยู่ในประเทศไทย หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้อง ถ้าเห็นคลิปนี้แล้ว ฝากขอกดไลค์กดติดตามกดแชร์เนาะ สิ่งสำคัญกดติดตามให้บ่าวสมแด่เนาะพี่น้อง กดติดตามให้บ่าวสมแด่เนาะ บ่าวสมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวสมตามหาคนทุกอยากเนาะพี่น้อง เฮามีเฮาก็บ่ได้ว่าจะมีหลายเนาะ เฮาทุกข์ก็บ่ได้ว่าจะทุกข์หลาย แต่ว่าผู้ที่ทุกข์แท้ๆยังมีเนาะพี่น้อง ให้กำลังใจบ่าวสมแด่เนาะ กดติดตามให้บ่าวสม ให้บ่าวสมไปตามหาคนทุกอยาก ที่กำลังรอท่า ที่กำลังขอโอกาสให้ผู้ไหย่ไจบุญเพิ่นช่วยเหลืออยู่เนาะพี่น้อง เอ่อ ฝากติดตามให้บ่าวสมแหน่เนาะ บ่าวสมสัญญาว่าจะขอเป็นสะพานบุญ เอ่อ อย่างซื่อสัตย์บริสุทธิ์ เอ่อ จะเป็น เอ่อ สะพานบุญที่ผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริตเนาะ เพื่อให้ผู้ที่ทุกอยากลำบากมีโอกาสให้ผู้ไหย่ไจบุญเพิ่นมาช่วยเหลืออุปถัมภ์เนาะพี่น้อง ดังนั้นให้พี่น้อง เอ่อ ขอให้พี่น้องติดตามบ่าวสมแหน่เนาะ บ่าวสมก็อยากเป็นสะพานบุญแท้ๆเนาะพี่น้อง ตามใจบ่าวสมอยากเป็นสะพานบุญแท้ๆเนาะ ภูมิใจหลายที่ได้เป็น ที่ถ้าได้เป็นสะพานบุญเนาะพี่น้อง เอ่อ ดังนั้นบ่าวสมก็ขอฝากเนื้อฝากตัวนำพี่น้อง ถือว่าคลิปนี้บ่าวสมก็จะมาเปิดใจส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่า ขอขอบใจ